ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ รู้ไว้ ห้า เอส เอ็ม เอส อันตราย คิดก่อนคลิก ข้อความแบบนี้มิจฉาชีพมักส่งมาลวงให้คลิกลิงก์หลอกดูดเงิน สำนักงานตำรวจแห่งชาติแจ้งเตือนประชาชน ให้ระวังข้อความ เอส เอ็ม เอส หลอกลวง ซึ่งถ้าหากประชาชนคนใดได้รับข้อความ เอส เอ็ม เอส ลักษณะนี้ ให้พึงระวังและห้ามคลิกลิงก์ใดๆเป็นเด็ดขาด เพราะอาจเสี่ยงเป็นมิจฉาชีพหลอกดูดเงินในโทรศัพท์ได้ ซึ่งข้อความ ห้า เอส เอ็ม เอส นี้อันตรายมากให้คิดก่อนที่จะคลิกลิงก์มีดังนี้ หนึ่ง แจ้งว่าได้รับสิทธิสินเชื่อเงินกู้จากธนาคารหรือสถาบันการเงิน สอง แจ้งธนาคารปรับปรุงระบบ สาม แจ้งเตือนบัญชีธนาคารหรือบัญชีโซเชียลมีเดียเช่น Facebook TikTok โดนแฮ็ก สี่ แจ้งเตือนยังไม่ชำระค่าบริการ ห้า แจ้งเตือนแอปพลิเคชันเรียกชำระค่าบริการ ซึ่งถ้าหากท่านได้รับข้อความ เอส เอ็ม เอส ลักษณะดังกล่าว ให้ตรวจสอบก่อนคลิกก่อนที่จะหลงเชื่อ และตั้งสติทุกครั้งที่อ่าน เอส เอ็ม เอส อย่ารีบคลิกลิงก์ที่แนบมากับ เอส เอ็ม เอส และธนาคารจะไม่มีการส่ง เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์มาให้ลูกค้า หรือถ้าหากประชาชนมีข้อสงสัย หรือสอบถามขอคำแนะนำได้ที่โทร หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หก สาม ศูนย์ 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 หรือแจ้งความออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ